Socialcam วันนี้ผมไปเล่นสงกรานต์มาดูโหสาวๆโอ้โหมีแต่คนชอบผมครับปะแป้งโอ้โหปะเต็มเลยบอกให้พอให้พอยังไม่พอเลย
กุญแจรถอะไร
ดูดิผมบอกอะอุตส่าห์บอกอย่าปะนะอย่าปะนะเดี๋ยวแม่ว่าเอาดูเขาไม่ยอมอ่ะ ปะหมดเลย เออแล้วถ้าใครอยากปะผมอ่ะพรุ่งนี้ไปเจอได้ที่ลาดลีครับ
ไอ้แถวซันนี่บอกดิ
แถวแถวหน้าซันนี่อะครับ
อย่าเจอนะ
รู้เอามา
ขยับนมโชว์หน่อย
เนี่ยครับให้ปะตรงนี้เลยครับ
ตัวไม่ติดมันส่งมาเฟซเลย
ปอดโอ้ย โอ้โหเนี่ยสาวๆยังไม่เลิกปะเลยเนี่ยบอกให้หยุดให้หยุดเนี่ย โอ้ปะเลย
หิมะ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 
พี่ครับขอปะหน่อยค่ะ
สงกรานต์ครับสงกรานต์ครับ
โอ้โหมีแต่สาวๆมันลุมปะอ่ะโอ้ดูคนอื่นนี่ไม่มีใครปะเลยเราคนเดียวไม่พอแล้ว
บอกก่อนเดี๋ยวนี้เจอร้านลีพรุ่งนี้เจอร้านลี
เจอกันใครอยากปะผมมาเจอที่ลาดลีครับ
เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้เลย
ไป